ข่าวด่วนจากสหรัฐที่โอบามา อดีตประธานาธิบดีที่เคยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง เพิ่งออกมาเตือนเกี่ยวกับทรัมป์เขากล่าวตรงๆว่า America is losing its way สหรัฐกำลังหลงทาง ตามคำพูดของโอบามา สหรัฐอเมริกากำลังแบ่งออกเป็นสองขั้วตรงข้าม และเกือบจะไม่มีพื้นที่ตรงกลาง ฟังดูรุนแรงใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาเตือน ครั้งนี้คำเตือนของเขาชัดเจนและตรงไปตรงมามากกว่าครั้งไหนๆ ราวกับอยากสื่อสารกับประชาชนชาวอเมริกัน ว่าหากไม่เปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอาจอยู่ในภาวะอันตราย ก่อนที่จะลงลึกไปยังรายละเอียดลองมาทบทวนบริบททางการเมืองปัจจุบัน เพื่อเข้าใจว่าทำไมคำเตือนนี้ถึงมีความสำคัญ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การเมืองสหรัฐตึงเครียดมากกว่าที่เคยเป็นมา โดยมีความขัดแย้งลึกซึ้งระหว่างฝ่ายต่างๆ และความแตกแยกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หากมองภาพรวม สามารถระบุเหตุการณ์สำคัญ สาม อย่างที่มีส่วนทำให้สถานการณ์ร้อนแรง และสร้างบรรยากาศทางการเมืองที่แทบไม่มีจุดกึ่งกลาง อันดับแรกคือเหตุการณ์ลอบสังหารชาลี เคิร์ก ชาลี เคิร์ก สัญลักษณ์ของเยาวชนอนุรักษ์นิยม นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อสาธารณชนสหรัฐ เคิร์กถือเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่อนุรักษ์นิยม ผู้พยายามกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศตามแนวคิดดั้งเดิม การลอบสังหารเขาทำให้เกิดความโกรธและความไม่มั่นใจอย่างรุนแรงในสังคม ตอกย้ำความขัดแย้งระหว่างรุ่นและแนวคิดทางการเมืองต่างๆ และทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าชุมชนสหรัฐยังสามารถสนทนาและเคารพกันในทางการเมืองได้หรือไม่ อันดับสองคือความรุนแรงทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพียงการโต้วาทีในสภาหรือแถลงข่าวอีกต่อไป แต่ความขัดแย้งได้ลุกลามไปยังท้องถนน โซเชียลมีเดีย และแม้แต่ชีวิตส่วนตัว เหตุการณ์ข่มขู่ ทำร้าย และความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างความรู้สึกว่าความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตการเมืองสหรัฐตลอดหลายปีที่ผ่านมา และอันตรายคือประชาชนเริ่มมองว่าความขัดแย้งและความรุนแรงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องต่อต้าน อันดับสามคือคำพูดที่สร้างความตกตะลึงของโดนัลด์ ทรัมป์ เช่น การกล่าวว่าการใช้ยาแก้ปวดในขณะตั้งครรภ์อาจทำให้เด็กเกิดออทิสติก แม้การวิจัยทางวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะปฏิเสธข้อมูลนี้อย่างสิ้นเชิง แต่คำพูดของทรัมป์แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการถกเถียงและหลายคนเชื่อ นี่คือตัวอย่างชัดเจนของสไตล์การเมืองของทรัมป์ พูดตรงและดึงดูดความสนใจ แต่ขาดหลักฐานรองรับ เมื่อข้อมูลเช่นนี้ถูกเชื่อและนำไปปฏิบัติ ผลลัพธ์ไม่เพียงแค่ความเข้าใจผิด แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจส่วนตัวและสุขภาพของสาธารณะ เมื่อรวมเหตุการณ์ทั้งสามนี้เข้าด้วยกัน ภาพรวมการเมืองสหรัฐในปัจจุบันชัดเจนขึ้น สังคมแบ่งออกเป็นสองขั้วตรงข้ามแทบไม่มีจุดกึ่งกลาง ฝ่ายหนึ่งเน้นคุณค่าความเสรีภาพ ความเท่าเทียม และความก้าวหน้าของสังคม ส่วนอีกฝ่ายให้ความสำคัญกับประเพณี ศาสนา ครอบครัว และความมั่นคง ความแตกแยกนี้ไม่เพียงสร้างความตึงเครียดในรัฐสภา แต่ซึมลึกเข้าไปในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่โต๊ะอาหารในครอบครัว ห้องเรียน ไปจนถึงที่ทำงานและชุมชน ในบริบทของความแตกแยกทางการเมือง โอบามาออกมาพร้อมคำเตือนที่รุนแรง เขาไม่เพียงเน้นว่าสหรัฐอยู่ที่ inflection point จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ แต่ยังชี้ถึงอันตราย หากประเทศเดินผิดทาง โอบามาเน้นว่าปัจจุบันสหรัฐเผชิญ สาม ความท้าทายใหญ่ อันดับแรก การเมืองไม่ได้เป็นเพียงการโต้วาทีเกี่ยวกับนโยบาย แต่กลายเป็นการมองฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรู ในอดีตประชาชนสามารถโต้วาทีเกี่ยวกับกฎหมายภาษี การดูแลสุขภาพ หรือสิทธิในการถือครองอาวุธ โดยยังรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม แต่ตอนนี้ฝ่ายหนึ่งมองอีกฝ่ายเป็นศัตรูโดยสิ้นเชิง แม้แต่การสนทนาในชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง โอบามาเตือนว่าความแตกแยกนี้คุกคามรากฐานประชาธิปไตย เพราะหากทุกการตัดสินใจทางการเมืองกลายเป็นสงครามอยู่รอดระหว่างสองฝ่าย สังคมจะยากที่จะหาข้อตกลงแม้ในเรื่องพื้นฐานที่สุด อันดับสองความรุนแรงทางการเมืองกลายเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่การข่มขู่ ขัดแย้งบนท้องถนน ไปจนถึงความรุนแรงที่มีสีสันทางการเมือง โอบามาเน้นว่าหากสังคมคุ้นเคยกับความรุนแรง ความรุนแรงจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการเมือง การประท้วง การโต้เถียงสาธารณะ หรือแม้แต่ความขัดแย้งอาวุธจะไม่ทำให้ตกใจอีกต่อไป และคนรุ่นใหม่จะเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มองว่าความรุนแรงเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ถูกต้อง สิ่งนี้เป็นภัยระยะยาว ไม่เพียงแต่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม แต่ยังกัดกร่อนความเชื่อมั่นในกฎหมายและสถาบันประชาธิปไตย อันดับสาม บทบาทของประธานาธิบดีในการรวมประเทศกลับถูกบิดเบือน แทนที่จะรวมฝ่ายต่างๆ และสร้างความเห็นพ้องทรัมป์กลับใช้คำพูดเพื่อจุดชนวนความเกลียดชังและความแตกแยก ทำให้การโต้เถียงทางการเมืองรุนแรงขึ้น โอบามายกตัวอย่างว่า ประธานาธิบดีควรเป็นผู้ดับไฟในบ้านของสหรัฐ แต่ในความจริงกลับเติมเชื้อไฟเข้าไป ทำให้สถานการณ์การเมืองตึงเครียดและอันตรายยิ่งขึ้น ทันทีที่โอบามาออกคำเตือน ทรัมป์ตอบโต้ทันที โดยเรียกว่าเป็น fake news ข่าวปลอม พร้อมกล่าวหาสื่อว่ามีอคติและตั้งใจใส่ร้าย การแถลงนี้ไม่เพียงปฏิเสธ แต่ส่งไปด้วยโทนเสียงท้าทาย สร้างกระแสโต้เถียงและดึงความสนใจจากทั้งสหรัฐและชุมชนโลก ที่น่าสนใจคือ แม้จะมีคำวิจารณ์และการคัดค้านจากผู้เชี่ยวชาญ นักข่าว และผู้นำการเมืองอื่นๆ กลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างแท้จริง พวกเขามองว่าเขาคือสัญลักษณ์ของความจริงตรงไปตรงมา กล้าที่จะพูดสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าจำเป็น แม้ขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือเหตุผลทางการเมือง นี่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าจับตามองและอันตราย การเชื่อมั่นผู้นำแบบไม่ตั้งคำถาม โดยอิงจากความรู้สึกและความเชื่อส่วนตัว แทนที่จะใช้หลักฐานหรือข้อมูลจริง ทำให้ความแตกแยกทางการเมืองลึกซึ้งขึ้น และแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะคืนความเป็นเอกภาพในระยะสั้น มองในมิติสังคม ปัจจุบันสหรัฐแทบไม่มีพื้นที่กลาง ฝ่ายหนึ่งเน้นสิทธิ เสรีภาพ ความเท่าเทียม สิทธิของ แอล จี บี ที คิว บวก และการปกป้องสิ่งแวดล้อม ฝ่ายอื่นให้ความสำคัญกับประเพณี ครอบครัว ศาสนา และความมั่นคง สองฝ่ายเกือบจะอยู่ในโลกสันของตัวเอง และยากที่จะสนทนาหรือประนีประนอม ความแตกแยกทางการเมืองในสหรัฐไม่ใช่ปัญหาภายในประเทศเท่านั้น แต่ส่งผลกระทบลึกซึ้งต่อโลก เมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐ สูญเสียความเป็นเอกภาพ การตัดสินใจสำคัญ ทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และนโยบายต่างประเทศไม่สามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น กลับล่าช้า ขัดแย้ง และคาดเดาได้ยาก ทำให้โลกจับตามองทุกย่างก้าวด้วยความกังวล อันดับแรก การสูญเสียความเป็นเอกภาพภายในประเทศ เมื่อเกิดวิกฤตใหญ่ เช่น เศรษฐกิจตกต่ำ โรคระบาดระดับโลก หรือแม้แต่ความขัดแย้งทางทหาร ประธานาธิบดีควรเป็นผู้นำรวมประชาชนเพื่อดำเนินการอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ แต่ในสถานการณ์ที่สหรัฐแบ่งเป็นสองขั้ว การตัดสินใจแทบทั้งหมดถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากอีกฝ่าย ทำให้กระบวนการตัดสินใจล่าช้า นโยบายสำคัญไม่สามารถดำเนินการได้ และประชาชนได้รับผลกระทบจากช่องว่างในการบริหารและวิกฤตที่ยืดเยื้อ อันดับสอง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างมาก ดอลลาร์ยังคงเป็นเงินสำรองหลักและตลาดโลกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ นโยบาย และการลงทุนของสหรัฐ เมื่อการเมืองภายในตึงเครียด การตัดสินใจด้านเศรษฐกิจอาจล่าช้า ขาดความเป็นเอกภาพหรือผิดพลาด ทำให้เกิดความผันผวนในตลาดการเงิน การลงทุนและการค้าทั่วโลก บริษัทข้ามชาติ ตลาดหุ้น และเศรษฐกิจที่พึ่งพาสหรัฐเผชิญความเสี่ยงสูง อันดับสาม โอกาสของคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ จีน รัสเซีย และมหาอำนาจอื่นๆ อาจใช้ประโยชน์จากความแตกแยกและความไม่โฟกัสของสหรัฐ เพื่อผลประโยชน์ของตน พวกเขาสามารถปรับนโยบายทางการค้า การทหาร หรือการทูตให้ได้เปรียบ ในขณะที่สหรัฐกระจัดกระจายและไม่สามารถตอบสนองทันเวลา โอบามาเคยเน้นว่าสหรัฐที่แตกแยกจะสูญเสียบทบาทผู้นำโลกเสรี ซึ่งอาจทำให้สมดุลอำนาจโลกเปลี่ยนไปอย่างไม่มั่นคง สุดท้าย ผลกระทบต่อสังคมและความเชื่อมั่นทั่วโลก สหรัฐเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยสมัยใหม่ และหลายประเทศพึ่งพาค่านิยมเหล่านี้ในการสร้างระบบการเมืองของตน เมื่อสหรัฐหลงทาง แบ่งแยก และความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติ ความเชื่อมั่นต่อแบบอย่างประชาธิปไตยและบทบาทผู้นำโลกของสหรัฐลดลง ทำให้ประเทศอื่นต้องปรับกลยุทธ์ทางการเมือง เศรษฐกิจ และการทูต ในขณะที่พันธมิตรดั้งเดิมอาจสั่นคลอน สร้างโลกที่ผันผวน ยากคาดการณ์และมีความเสี่ยงสูง เมื่อมองภาพรวม ชัดเจนว่าโอบามาเตือนว่าสหรัฐอยู่จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ประเทศแบ่งเป็นสองขั้ว ความรุนแรงทางการเมืองกลายเป็นเรื่องปกติ ทรัมป์ยังได้รับการสนับสนุนจากฐานเสียงเหนียวแน่น ทำให้ยากต่อการรวมประเทศในระยะสั้น ผลกระทบไม่จำกัดเพียงภายในสหรัฐ แต่ลามไปถึงเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการเมืองโลก คำถามที่เกิดขึ้นสำหรับสหรัฐ และจริงๆสำหรับทั้งโลกคือ โดนัลด์ ทรัมป์สามารถฟื้นความเป็นเอกภาพรวมประเทศทำให้ฝ่ายต่างๆสนทนาประนีประนอม และแก้ปัญหาร่วมกันได้หรือไม่ หรือเขากำลังผลักสหรัฐเข้าสู่ความแตกแยกที่ลึกขึ้นทำให้รอยร้าวที่มีอยู่แล้วรุนแรงยิ่งขึ้น และผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่าสหรัฐจะสามารถกลับมารวมเป็นหนึ่ง ฟื้นระยะห่างระหว่างฝ่ายต่างๆ และยังคงบทบาทผู้นำโลกต่อไปได้หรือไม่ หรือความแตกแยกตอนนี้ลึกเกินไป และประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสหรัฐ แต่เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับพลังแห่งความสามัคคี การสนทนาและอิทธิพลของประเทศหนึ่งต่อโลก ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความผันผวน